สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม Extern นภวุฒิศิริลักษณ์วันนี้จะมาพูดเรื่อง Long Term PPI ใน scenario ที่ 4 นะครับสำหรับ scenario ที่ 4 นะครับ มีคำถามอยู่ 2 ข้อ ข้อแรกคือให้หาหลักฐานสนับสนุนและคัดค้านบทความข้างต้นนี้ครับสำหรับ paper แรกที่ผมหามานะครับ เป็น retrospective study ศึกษาในคนไข้ 4,471 คนในประเทศตุรกีนะครับ โดยศึกษา H. pylori infection และปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิด peptic ulcer นะครับ โดยเขาให้ข้อสรุปว่า presence of H. pylori aspirin alcohol NSAID intake เพิ่มความเสี่ยงในการเกิด peptic ulcer ได้ครับ ซึ่งงานวิจัยนี้ก็ช่วยสนับสนุนบทความข้างต้นของเราครับ ต่อมาเป็น article นะครับ พูดถึง alcohol drinking and cigarette smoking ที่มีผลต่อ gastric ulceration นะครับ โดยเขาได้กล่าวว่า alcohol consumption and cigarette smoking มี close relationship กับ peptic ulcer disease ครับ และได้มีหลักฐานทางระบาดวิทยา บ่งบอกว่าการสูบบุหรี่เพิ่มทั้ง incidence และ relapse rate ของ peptic ulcer disease และยัง delay ulcer healing ในคนด้วยครับ และมีการทำ retrospective study ได้บ่งบอกว่าการสูบบุหรี่เป็น key factor ในการกระตุ้นให้เกิด ulcer disease ได้ นอกจากนี้ alcohol consumption และ cigarette smoking ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิด gastric ulcer ได้ด้วยครับ และได้มีการทดลองในสัตว์ครับ ซึ่งให้ผลเช่นเดียวกับในคน ต่อมาเป็น Scandinavian Journal of Gastroenterology นะครับ เขาได้พูดถึง smoking alcohol coffee and familial factor ที่สัมพันธ์ต่อการเกิด peptic ulcer disease นะครับ ใน paper นี้เขาได้สรุปว่า familial factor และ tobacco smoking นะครับ เป็นปัจจัยเสี่ยงที่มีความสัมพันธ์ต่อการเกิด peptic ulcer disease ครับ ในขณะที่ coffee and alcohol เนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ต่อการเกิด peptic ulcer disease ครับ ต่อมาเป็น paper ที่พูดถึง การศึกษาในคนไข้ที่เป็น high GI risk ที่ได้รับ antiplatelet therapy เพื่อป้องกัน cardiovascular event นะครับ โดยเขาให้ข้อสรุปว่า aspirin ที่ให้ร่วมกับ proton pump inhibitor มีความสัมพันธ์ต่อการลดความเสี่ยงต่อการกลับมาโรงพยาบาลของผู้ป่วยด้วย major GI complication ครับ ในขณะที่การให้ proton pump inhibitor ควบคู่ไปกับ clopidogrel เนี่ย ไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงนี้ครับ ต่อมาเป็น paper ที่พูดถึง prevention of chronic NSAID induced upper GI toxicity นะครับ เขาได้รวบรวม randomized control trial ทั้งหมด 33 อันนะครับ มาวิเคราะห์ และได้ข้อสรุปว่า misoprostol PPI double dose H2 receptor antagonist เนี่ย มีประสิทธิภาพในการป้องกันการ เกิด endoscopic gastric and duodenal ulcer ในคนไข้ที่ได้รับ NSAID มาเป็นระยะเวลานานได้ครับ ต่อมาเป็น paper Recent Progress in Helicobacter pylori Treatment นะครับ ซึ่งเป็น paper ที่เพิ่งตีพิมพ์ในปี 2020 นี้นะครับ ในข้อสรุปนะครับ เขาได้พูดถึงว่าการรักษา peptic ulcer disease นะครับ ในคนไข้ที่ตรวจพบว่ามี H. pylori infection นะครับ มีการรักษาที่หลากหลายครับ BQT ก็เป็นการรักษาหนึ่งที่มี high efficacy ครับ และ Hybrid and Concomitant Therapy นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกการรักษาหนึ่งที่ดีครับ ถ้า dual resistance rate ของ H. pylori infection เนี่ยไม่ได้สูงนะครับ รวมถึง High dose dual therapy และ VPZ based therapy เนี่ยก็มี good outcome ที่ดีครับ แต่อาจจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมอีกในอนาคตครับ และในปัจจุบันก็ได้มีการรักษาด้วยโปรไบโอติกและวิตามินครับ เริ่มมีการศึกษามากขึ้นแล้วครับ ต่อมาเป็น Review Article ครับที่พูดถึง Diagnostic Method of Helicobacter pylori infection นะครับ โดยเขาได้แบ่งการ test H. pylori นะครับ ออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ คือ direct test กับ indirect test นะครับ โดยในกลุ่ม direct test เนี่ยเขาบอกว่ามันใช้ได้ดีในการดู genotype และการศึกษาพวกเรื่องของ antibiotic resistance ครับ ในขณะที่ indirect test เนี่ยจะได้ผลดีใน active infection ครับ และเขาได้ให้ความเห็นว่าในหลาย guideline นะครับ ระบุว่าการทำ H. pylori testing เพียง test เดียวเนี่ยครับไม่สามารถเป็น gold standard ได้ครับในการ diag ว่าถ้าผล positive แล้วคนไข้จะเป็น H. pylori infection นะครับ เป็นการบอกเราว่า test เหล่านี้เนี่ยครับมีความเป็นไปได้ที่มันจะเกิด false negative ได้ครับ ยกตัวอย่างนะครับใน direct test นะครับ ในส่วนของ culture นะครับ ก็มี specificity ที่ดีครับ แต่ว่า sensitivity ที่ต่ำครับ ใน paper นี้เนี่ยได้ช่วยสนับสนุนบทความของเราว่า H. pylori testing เนี่ยสามารถเกิด false negative ได้ครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะเลือก test ของ H. pylori testing แต่ละแบบเนี่ยเราก็ต้องดูว่าแต่ละแบบข้อดีข้อเสียแบบไหนและคนไข้ของเราเนี่ยเหมาะกับ test ไหนมากกว่ากันครับ ต่อมาจะเป็นการพูดถึง sucralfate ในการ treatment และ prevention ของ gastric ulcer นะครับ โดย paper นี้ได้ทำเป็น multi center double blind placebo control study ครับ ได้ทำในคนไข้ 160 คน เขาแบ่งการประเมินผลออกเป็น 2 ช่วงครับ คือ 6 เดือนและ 12 เดือนครับ ซึ่งได้ผลแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญครับ โดยใน 6 เดือนแรกเนี่ยครับ ในกลุ่มที่ได้ sucralfate เทียบกับกลุ่มที่ได้ placebo นะครับ คิดเป็น 13 และ 34%ครับ ส่วนในช่วง 12 เดือนเนี่ยคิดเป็น 34 และ 55%นะครับ ก็เลยได้ข้อสรุปว่าการรักษาผู้ป่วยด้วย sucralfate เป็น maintenance นะครับ ช่วยชะลอการ recurrence ของอาการของ gastric ulcer ได้ครับ ต่อมาผมจะตอบคำถามในข้อที่ 2 นะครับ ที่ถามว่าการให้ long term PPI เนี่ย ให้ในผู้ป่วยแบบไหนได้บ้างนะครับ โดยยกบทความมาจาก Gastroenterology 2017 ครับ เป็น AGA Clinical Practice Update Expert Review ครับ เขาได้ให้ Best Practice Recommendation มาทั้งหมด 10 ข้อครับ โดย 5 ข้อแรกเนี่ย จะช่วยเราในการตอบคำถามว่า long term PPI ควรให้ในใครบ้างครับสำหรับข้อแรกนะครับ เขาบอกว่า GERD and acid related complication เช่น erosive esophagitis หรือว่า peptic stricture ควรได้รับ long term เพื่อ control symptom ครับ ส่วนในข้อที่ 2 นะครับ ใช้ตอบคำถามในส่วนของข้อแรกก็ได้ครับ เขาได้บอกว่าคนไข้ที่เป็น uncomplicated GERD ที่ได้รับ short term PPI ครับ เราสามารถที่จะลดหรือว่าหยุดยา PPI ที่ได้ครับ ซึ่งก็ตรงกับในบทความเราที่เขาบอกว่าถ้าปัจจัยกระตุ้นต่อ H. pylori ของคนไข้หายไปแล้วเนี่ย เราสามารถพิจารณาลดหรือว่าหยุดยา PPI ได้ครับ ต่อมาข้อที่ 3 นะครับ Barrett esophagus และ asymptomatic GERD นะครับ symptomatic GERD นะครับ ก็ควรที่จะได้รับ long term PPI ครับ ส่วนข้อที่ 4 เนี่ย asymptomatic patient with Barrett esophagus ก็ควรที่จะได้รับ long term PPI เช่นเดียวกันครับ ส่วนในข้อที่ 5 นะครับ high risk ulcer related bleeding from NSAID เนี่ย ก็ควรจะได้รับ PPI ครับ ถ้าคนไข้ยัง continue NSAID อยู่นะครับ ต่อมาเป็นบทความที่ตีพิมพ์ในช่วงพฤษภาคม 2015 นะครับ พูดถึง safety of long term proton pump inhibitor ครับ ก็ได้มี evidence base ครับ แล้วผมยกบทความนี้ขึ้นมาเพื่ออยากจะอธิบายเรื่องของ long term PPI treatment ครับว่ามี adverse effect อะไรบ้างครับ ซึ่งเขาก็ได้อธิบายมาทั้งหมด 8 ข้อได้แก่ Clostridium difficile infection increased risk of bone fracture acute interstitial nephritis increased mortality in older patient community acquired pneumonia hypomagnesemia vitamin B12 deficiency rebound acid hypersecretion syndrome นะครับ โดยทั้ง 8 ข้อนี้นะครับ ได้มีเพื่อนกลุ่มก่อนอธิบายในส่วนของ pathophysio ไปแล้วนะครับ ผมจะขอไปลงรายละเอียดในส่วนอื่นแทนนะครับ ต่อมาเป็น paper อีกหนึ่งอันที่ผมหามาเพื่อช่วยสนับสนุนตอบคำถามข้อที่ 2 นะครับ ก็คือ the indication application and risk of proton pump inhibitor นะครับ โดยผมจะยกข้อสรุปตรงส่วนของ key message มานะครับ ที่เขาอธิบายไว้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมี clear indication อยู่เล็กน้อยครับ ที่บ่งบอกว่า long term PPI เนี่ยควรให้ในใครบ้างนะครับ โดยเขาได้บอกว่าควรให้ใน refractory gastroesophageal reflux disease Barrett esophagus Zollinger-Ellison syndrome idiopathic chronic ulcer bleeding prevention in selected patient ครับ ครับก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ